พี่น้อง มื้อนี้ มีผู้ไทยทำให้เด้ ก็เลยเห็นตัวจริงเสียงจริง มื้อนี้สิพามาเบิง ลูกงัว ที่ผสมไว้ ของบีฟมาสเตอร์ผสมกับ อ่าชาโลเล่ แต่กี้เฮาก็บ่รู้จักว่าการสิเฮ็ดเขาเนี่ย อ่ามันเป็นผลดีจังใด ไปสิพามาเบิง นี่คือ น้อง น้องจิมมี่เพราะว่าลูกพ่อเขาซื้อจิมมี่โป้งเดียวจอดนั่นไหมพี่น้อง เฮาก็เลยเอามาใส่ อ่านี่แม่มัน แม่ชาโลเล่ชาโลเล่โอ้เขานี่เบิ่งดูเขาเบิ่งเขา เขา เขาแหลมมากแต่ว่า ผู้ใดว่าชาโลเล่ดื้อข่อยก็บ่เห็นว่ามันดื้อดอก แต่ว่านี่นี่นี่ลูกมันตาฮักตาฮัก ของของอัน อีหยังก็ จิมมี่ บ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ข่อยมักว่ามันเป็นงัวเนื้อเบิ่งดู อันออกมานี่ตัว ออกมานี่อืมเบิ่งดู เนี่ย งัวประมาณ สามเดือนสี่เดือนเบิ่งเบิ่ง แต่ว่าพี่น้องที่อยากข่อยอยากให้มาเบิ่งคือ ข่อยเฮ็ดเขามัน เฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่สามมือพุ่นหัวแต่ดีดดีดออกเลยพี่น้อง ข่อยอยากให้หมู่เจ้ามาเบิ่งว่า อัน เฮาก็เฮ็ดได้คือกันนี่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  เขา เขาเขาดีดออกแล้วตอนแรกๆเนี่ยที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยสามมือเฮาเฮาเริ่มเฮ็ดแล้ว สามมือเนี่ยเฮาโกน บริเวณขนบริเวณเขาเขาเนี่ยออก เบิ่ง สิพามาเบิ่ง น้องจิมมี่แบบไกลๆเลย เอา นี่แม่เขาเนี่ย แม่เขาก็บ่บ่งามปานใดดอกพี่น้องมันเป็นชาโลเล่แต่ว่าความยาวของเขามันได้ นี่ น้องจิมมี่เบิ่งดากดากเขา ตัวแม่ได้พี่น้องเบิ่งดาก อยากให้เบิ่ง มื้อนี้อยากโชว์ โชว์ บีฟบัตเตอร์ลูกลูกวัวบีฟบัตเตอร์ กินยาเก่งพี่น้อง เบิ่งลำตัวเขา ถือว่าอันนี้เป็นตัวมักชนิดหนึ่งที่เฮาพอใจ น้องจิมมี่เบิ่งลำตัวเขา เฮ้ยคุณลุนอยู่ ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้กะน้องน้องเล่ว่องหันเลยนี่น้องเล่ก็สิใส่บีฟบัตเตอร์คือกัน เพราะว่า สิ พัฒนาให้มันเป็น งัวเนื้อ ตะกี้เขาเอาตั้งแต่อัน งัวบามันอันแดง อันเดี๋ยวก็ โอ้ยข่อยล่มล่มมาเทียหนึ่งแล้วการเลี้ยงงัวตอนสมัยงัวหูยาว วันนี้หัวแต่มาตั้งโตใหม่ เฮ็ดเป็นสิเฮ็ดเป็นงัวเนื้อ บ่เล่นแล้วงัวงาม เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งดากเขา ดากของน้องจิมมี่โอ้ยจะมัน เนี่ยตูดโอ้ยพี่น้อง น้องจิมมี่ อันนี้เอื้อยเขานี่แต่แต่แต่ตัวนี้ก็สิเป็นซาโลเล่ ซาโลเล่ แต่ว่าเขาก็สิเขาสิแปรสภาพมาเป็น เอาบีบมาเตอร์ใส่เฮ็ดเป็นงัวเนื้อเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแข้งขาเขาเบิ่งตูด กินยาเก่งพี่น้องเอามื้อนี้ ผู้ใดมักก็ติดตาม เกษตรมั่วซั่ว สิ เอาเรื่องเล่าวดีๆมาให้ชม ต่อไป ถ้าเบิ่งว่าเกษตรมั่วซั่วสิเอาหยังไปให้มาให้เบิ่งอีกมื้อต่อไป อ่าสวัสดีจ้า